สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีขาล ประจำเดือนสิงหาคม 2567 นะคะหรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีขาลนะคะ มองว่าอิทธิพลของไพ่การทำงานนี้ส่งผลดีนะในช่วงนี้ เพราะว่ามันมีไพ่ความสุข ไพ่ของคนขยันนะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นต่างๆที่ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องปรับในเรื่องของการทำงานให้เข้ากับหัวหน้านะคะ หรือให้เข้ากับเพื่อนร่วมงานด้วย บางทีมันอาจจะมีเรื่องของแบบการทำงานที่ต้องไปปรับช่วงเวลากันนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายนะในเรื่องของเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ เข้ามาร่วมงานในช่วงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เกิดปีขาลอาจจะต้องไปปรับในเรื่องของการทำงาน หรือทำความเข้าใจกับเพื่อนร่วมงานให้มากหน่อยนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของทิฐิอีโก้นะคะ มองว่าไปเราต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้เปลี่ยนแล้วดีนะคะ ฉะนั้นถือว่าการทำงานเนี่ยยังไงก็เคลื่อนไหวไปสู่ในเรื่องของโอกาสนะคะ ที่มีเรื่องของข่าวดีกับคนที่เกิดปีขาลแน่นอนนะคะ ก็ไประวังตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินนี่ถือว่าเด่นนะคะ อิทธิพลของไพ่10เหรียญเข้าหาอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะไปติดกับตำแหน่งของไพ่ดาบบ้างเล็กน้อย ก็คือบางคนแบบมีเรื่องของความคิดที่จะ นำเงินเนี่ยนะ คือหาเงินได้เก่งแหละนะคะ แล้วนำเงินมาสร้างบ้านนะคะ หรือนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่มันเกิดประโยชน์เนี่ยหรือการลงทุนที่มันเกิดในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะฉะนั้นก็ถือว่าในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ถือว่าส่งผลดีค่ะ แต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือให้ระวังปัญหาด้านการเงินด้านผลประโยชน์กับผู้ใหญ่หรือกับเครือญาติ อันนี้ให้ไประวังนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนี่เด่นเลย ไพ่10ถ้วยนี้นะคะเป็นไพ่รักแท้ คนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าคนโสดต้องรู้จักเปิดใจนะ ถ้าคนไหนโสดมากๆ แล้วบอกว่ายังไม่มีใครเลยในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องแบบไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ออกจากที่เก่าๆเดิมๆนะคะ ไปเที่ยวที่ใหม่ๆบ้าง มันจะทำให้คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นคู่กัน อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้าง หรือว่าอาจจะ มีเรื่องของช่วงเวลาที่ไม่ตรงกันในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องหาเวลาแบบใกล้ชิดกันให้มาก เติมความหวานกันให้เยอะค่ะ หรือหาเวลาไปเที่ยวกัน2ต่อ2อ่ะ จะให้เรื่องของความรักนะคะ มีความสดชื่นมากขึ้นค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ อาการพักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นตะคริวนะ รวมถึงเรื่องของช่วงล่างนะคะ คุณสุภาพสตรีก็มดลูกช่วงล่างไง คุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์ รวมถึงนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ เรื่องช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ อาจจะเข้ามาบ้าง คือบางคนกินอาหารหรือรับประทานอาหารไม่เป็นเวลา อันนี้เราก็ต้องแบบไปทำให้มัน ตรงเวลาด้วยนะ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ สุขภาพร่างกายจะได้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละวันที่เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีขาลวันอาทิตย์นี้ส่งผลดีมากๆนะคะ จะประสบความสำเร็จกับเรื่องของการทำงาน ถ้าไปสมัครงานหรือกำลังรอข่าวอยู่ จะมีข่าวดีนะ จะเป็นเดือนที่มีคนเข้ามารักนะ เข้ามาอุปถัมภ์หรือเข้ามาติดตามนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ดีเลยนะคะ มีดวงที่จะมีการเงินที่ดีนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสด มีดวงที่จะพบรักแท้หรือพบคนที่เป็นคู่กัน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นคู่บุญเลย คู่บารมี คู่สร้างคู่สมค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องขยันให้มากๆกับเรื่องของการทำงาน หรือต้องเข้าหางานให้มากๆ แต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะเป็นคนที่เรียนรู้งานได้อย่างรวดเร็ว คือเป็นคนที่เก่งอะนะคะ ทำงานได้ทุกอย่างเลยนะคะ รวมถึงนะคะ อาจจะมีลูกน้องนะคะ หรือว่ามีเรื่องของ คนเข้ามาช่วยงานในช่วงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานมันมีการเคลื่อนไหวค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าใจร้อน ต้องใจเย็น แล้วก็ระวังปัญหากับผู้ใหญ่หรือปัญหากับเพื่อนร่วมงานบ้างนะคะ แต่ถือว่าการทำงานเด่นนะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ รายได้มาจากงานค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ก็มีดวงนะที่จะพบรักต่างวัยนะ หรือว่าอาจจะพบรักจากการทำงาน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักต้องปรับกันนะ ต้องเติมความหวานกัน เพราะเดี๋ยวนี้อาจจะต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างหาเงินนะคะ จะอาจจะต้องเติมความหวานกันให้มากหน่อยในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคาร ถือว่าเป็นเดือนแห่งความราบรื่นค่ะ น่าที่จะมีข่าวดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะ เข้ามาสนับสนุนกันค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็เด่นค่ะ จะพบรักที่ดี เรารักเขา เขารักเรา ถ้ามีคนที่เรารักเราชอบอยู่ให้เข้าไปแสดงความรู้สึก จะมีโอกาสที่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักนะคะ ที่ดีมากๆค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรกันนะคะ ก็จะกลับมารักกันนะคะ หรือว่าปรับความเข้าใจกันได้ รวมถึงคู่ไหนที่จะทำธุรกิจหรือร่วมหุ้นลงทุนร่วมกันเนี่ย ก็ถือว่าส่งผลดีนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันพุธโดดเด่นมากกับเรื่องของการทำงาน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ การเงินนี่เด่นเลย มีดวงที่จะมีทรัพย์หรือมีการเงินก้อนโตค่ะ แล้วก็เรื่องของความรักนี่ก็เด่นนะ คนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีฐานะการเงินนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีมากๆค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ เดือนนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายกับเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นบ้างนะคะ อย่างที่บอกตอนต้นน่ะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดขึ้น แล้วการเปลี่ยนแปลงมันจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี คนวันพฤหัสนี่มีไพ่ของการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเข้ามาอยู่แล้ว ฉะนั้นอย่าไปกังวลใจ เปลี่ยนแล้วดีนะ แต่ว่าอาจจะกังวลใจบ้าง เพราะเราต้องไปอยู่ไกลนะ ไปอยู่ไกลบ้านเกิดอย่างเงี้ยนะ หรือต้องโยกย้ายที่อยู่อะไรมาเนี่ย ก็อาจจะกังวลใจตรงส่วนนี้บ้าง ก็อย่าไปกังวลใจนะคะแล้วก็เรื่องของการปรับในเรื่องของช่วงเวลาต่างๆนะ ก็อาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็มีรายได้เข้ามาแหละ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่าย ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโยกย้ายบ้าง หรือบางคนนะคะ มีเรื่องของการปรับในเรื่องของพื้นที่ก็ได้นะ คือบางคนมีที่ดินไงนะ อาจจะมีการปรับนะ หรือว่ามีเรื่องของการแบบ ทำโกดังเนี้ยนะ ทำคลังสินค้าแบบนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้าง แต่มองว่าการเงินนะคะ ก็ไม่น่าจะเสียหาย เพราะไพ่การเงินเด่น เพียงแต่ว่าในช่วงเนี้ยการเงินที่เราควรจะได้มันอาจจะแบบช้าบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะคะ เราก็ไปบริหารให้ดี ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะ คนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักต้องไปปรับกันหรือต้องหาเวลาใกล้ชิดกันให้มากหน่อย จริงๆเรื่องของความรักมันมีไพ่ความรักที่ดีเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้อยู่แล้ว แต่คนวันพฤหัสเนี่ยไม่เปิดใจนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาให้กับเรื่องของความรักด้วย ก็เลยทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีๆเนี่ยนะคะ อาจจะนะคะ ห่างหายไปอ่ะ ฉะนั้นถ้าคนโสดเนี่ยมีดวงที่พบรักที่ดีแล้วก็ต้องรู้จักเปิดใจบ้างนะ จะทำให้นะคะเราได้พบรักที่เป็นคู่กัน รวมถึงถ้าเราอยู่ในสถานที่เก่าๆเดิมๆนะคะ หรือว่าทำแต่งานอย่างเดียวอ่ะ ไม่ได้ออกไปไหนอยู่ในคลังสินค้าหรือทำงานแต่ในบริเวณพื้นที่เดิมๆเนี่ยนะคะ ไม่ได้ไปเห็นใครคนอื่นเลย เห็นแต่คนเก่าๆเดิมๆ มันก็จะเจอคนที่เป็นความรักที่ดียาก ฉะนั้นคนที่ยังโสดนี่ต้องหาเวลาปลีกตัวออกไปค่ะ ในช่วงวันหยุดไปสถานที่ใหม่ๆนะคะ จะพบเจอในเรื่องของความรักนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ เดือนนี้การทำงานหรือการเริ่มต้นจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ให้ระวังในเรื่องของความล่าช้าหรือว่าข่าวกับเรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ โดยเฉพาะเรื่องของทิฐิเรื่องของอีโก้นี่แหละจะทำให้สูญเสียโอกาสที่ดีไปค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้มาจากงานแต่จะมีค่าใช้จ่ายรวมถึงปัญหาความขัดแย้งนะคะ ด้านการเงินจะเข้ามานะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงค่ะ ที่จะพบรักต่างวัยหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกัน แต่ความรักยังมีความแตกต่าง แล้วก็ยังมีปัญหานะที่ต้องศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็จะมีปัญหากันแหละนะ โดยเฉพาะปัญหากับเรื่องงานนะคะ ฉะนั้นต้องปรับกันให้มากค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ การเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนไหว การเดินทาง การสื่อสาร เรื่องของธุรกิจการค้าการขายเกิดสภาพคล่องค่ะ ถ้ากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะเจรจาธุรกิจอะไร หรือกำลังจะซื้อทรัพย์สินหรือซื้อที่ดินนะก็มีโอกาสที่จะนะมีข่าวดีนะคะ แล้วก็เป็นชื่อของไพ่การเคลื่อนไหว หรือการเดินทางทั้งในและต่างประเทศด้วยนะ คนไหนที่มีความคิดที่จะเปลี่ยนงานถือว่าเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ค่ะ เพราะชื่อผลของไพ่การเปลี่ยนแปลงนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวด้วย แล้วก็ ไปเล็งในตำแหน่งของไพ่ที่ดีนะ ฉะนั้นถือว่าการปรับเปลี่ยนในช่วงนี้นะคะ ก็จะเกิดโอกาสที่เพิ่มมากขึ้น การเงินก็รายได้ดีเลยนะ เป็นเดือนที่จะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่เกิดสภาพคล่องนะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ คนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักทางไกลนะ แต่เป็นความรักที่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถ้ามีปัญหาอะไรกันนะคะ ก็จะกลับมาคืนดีกันได้ หรือต้องนัดเจอกันเพื่อที่จะกินข้าวหรือพูดคุยกัน จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ กลับมาหวานชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันพุธ วันเสาร์ วันศุกร์ วันอังคาร วันจันทร์ และก็วันอาทิตย์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ก็คือวันพฤหัสบดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานยังต้องระวังนะคะ โดยเฉพาะนะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจะลาออกจากงานเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าอาจจะต้องแบบใจเย็นนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนั่นแหละนะคะ อาจจะต้องลงไปคุมหรือไปดูแลนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขยังเตือนอยู่นะ ให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกเอาเปรียบด้านการเงินหรือการถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือแม้แต่ปัญหาเรื่องสุขภาพนะก็อาจจะมี เข้ามาทำให้เกิดค่าใช้จ่าย แล้วก็กำลังค่ะ จะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินนะ คนที่เกิดปีขาลก็ต้องรอบคอบนิดนึงค่ะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักที่ดีนะคะ หรือพบคนเข้ามานะคะ ขอพัฒนาแต่นะต้องระวังการที่จะไปรักคนที่มีเจ้าของนะหรือปัญหารักสามเศร้าอ่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของปัญหาความรักหรือความไม่เข้าใจกัน อาจจะมีคนเข้ามาแทรกกลางในเรื่องของความรักได้นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อ่อนแอลงไปแหละ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต้องปรับกันถือว่าเป็นคู่กันนะ จะอยู่กันจนแก่จนเฒ่า แต่ช่วงนี้จะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ หรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะทำให้เรื่องของครอบครัวเนี่ยมันเกิดความสั่นคลอนไงนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวนี่ต้องมั่นคงนิดนึง แล้วก็ต้องพูดคุยกันให้เยอะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ต้องระวังอาการปวดกระดูกค่ะ ปวดหลังนะคะ ปวดท้ายทอยอย่ายกของหนักนะ แล้วก็มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดหัวหรือปวดสมองอะนะคะ คิดเยอะคิดมากไง ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปที่ดี มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ